สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อยู่กับผมจอร์จในช่องจอร์จยอดนักปั่น X1 ก่อนเพื่อนรับชมคลิปเพื่อนกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ Soccer Striker ครับทุน 2,000 วันนี้เอาทุนมาเล่น 2,000 ถ้าผมจะเล่นโหมดง่ายสุดนะผมจะยิงให้ถึง 6 ลูกแล้วก็เลิก คือเอาแค่ประมาณ 1,000 ก็พอ มาดูกันครับเอาใจช่วยด้วยนะเพื่อนนะว่าผมจะได้ไหมอีก 3 ลูกโอเคอีก 2 ลูกสุดท้ายตรงกลางแล้วกัน เฮ้ย มันต้องแบบว่ามีหวัง เดี๋ยวผมว่ากลางอีก ผมย้ำไปที่กลาง ผมกลางต่อเนื่อง นั่นไง ความจริงมันซ้ำน่าจะไม่ต้องเกิน2อะถ้าเราเกิน2นี่มันเริ่มแบบจับจุดเราได้แล้วไง พอมันจับจุดเราได้แล้วมันก็กระโดดเซฟเลยแบบนี้นะครับเพื่อนครับโดนไปแล้วเรียบร้อยทุน 2,000 โดนไปประมาณ500ขวาบ้าง ซ้ายบ้าง สุดท้ายเลิกตรงกลาง เรียบร้อย ชัดเจน แม่เอ้ย ยับว่ะ สุดท้ายซ้ายแล้วกันโอเคครับ ได้มาแล้วที่ 1,000 ตอนนี้เราจะได้กำไรที่300แต่ถ้าเรายิงเข้าแค่ลูกเดียวเราก็จะได้กำไร 1,000 เพราะฉะนั้นผมยิงซ้าย เรียบร้อยครับมันเซฟครับ เนี่ยอย่าไปโลภนะเพื่อนๆดูครับดูไว้เป็นตัวอย่างนะ เวลาโลภทีไรเป็นแบบนี้ตลอดนะฮะ ไม่งั้นเราได้กำไรแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยโอ้โฮเซ็งว่ะ แม่ เมื่อกี้อะโอ้โฮไม่น่ากดเลยว่ะ โดนเลยครับเพื่อนๆครับโอ้โฮ ดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะสำหรับสายโลภนะครับ ไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง เอาชัวร์ดีกว่านะค่อยๆเล่นไปนะ โอ้โฮเมื่อกี้ผมกะแบบว่าจบปิดคลิปเลยอะ แม่ง โดนเลยครับ อีก1,000มา เซฟ ว่าแล้ว ทุนก็ใกล้หมดแล้วอะแม่ง ตรงกลาง ไม่น่าพูดเพราะว่าเหมือนมันได้ยิน เหลือ800สุดท้าย โอ้โฮเซฟแม่งทุกลูกเลย ความจริงน่าจะ cash out ออกมาก่อนนะ แล้วค่อยๆขยับไปเรื่อยๆอะ โอ้โฮอย่างงี้หงุดหงิดตัวเองจริงๆครับเนี่ยครับดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะ เมื่อกี้ได้6ลูกได้ตั้ง1,000แล้วอะ น่าเล่นต่อจริงๆ โอ้โฮเสียดายสุดๆแม่ง ซ้าย โอ้โห โดน ซ้ายก็โดน ขวา4ลูกมา ผมว่ายาวๆ มาดิ ซ้าย ไปซ้ายอีกทีนึง เอาอีกแล้ว 1,000ก่อนมา ตัดสินใจ <laughs> 1,000ก่อน เพื่อนๆ จะได้มีทุน โอ้โห ถ้าเมื่อกี้เซฟอีกก็คือแบบ นอนเหงาอ่ะ จริง ค่อยเล่นไปครับเพื่อนๆครับ มารอบเนี้ยตั้งใจละ ตั้งใจกด ซ้ายแหม ซ้ายได้ ขวาได้ โอ้โห มันโดดแบบ ตึกตักเลยวะ เอ้ย เพื่อนอย่าแม่น อย่าแม่น เอ้ย ต้องเดาใจมันนะเพื่อนครับ ดูมันครับ โห เรียบร้อยครับ ทรงน่าจะโดน ไม่น่ารอดนะทรงนี้ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ เน้นสุดไม่เน้นทรง มาดิ ซ้ายได้ ย้ำซ้ายอีกทีนึง ซ้ายได้ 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 ลูกนี้ผมอยากไปซ้ายนะ แต่ผมกดขวา โอเค ซ้ายได้ ตรงกลางไปเลย อีกทีนึงเลิก พอจบ แคชเอากำไร <laughs> ผมไม่ไปหรอก 4,000 เอา 2,000 นะเพื่อนครับ ดอกนี้ เบ็ดร้อยได้ 2,000 ก็กำไรมา 760 คลิปนี้พอแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามช่องเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อนครับเดี๋ยวเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ เกมนี้ Soccer Striker ของค่าย Microgaming แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย จุ๊บ หวานเจี๊ยบ